Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เนี่ยผมเลือกหัวข้อที่คิดว่า ตอนนี้ผมกำลังสนใจมากนะฮะแล้วก็ เราก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำเรื่องนี้ยังไงดีนะครับอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อนี้เนี่ยอีกหลายตอนนะฮะนั่นคือการจัดองค์กรให้รับมือกับโลกที่ต้องมีต้องใช้คำว่าผันผวนแล้วก็ แล้วก็มีความ ไม่แน่นอนสูงมากๆในแบบที่เราไม่เข้าใจด้วยใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ ผมยกตัวอย่างเคสล่าสุดที่เรา ได้ยินกันก็คือเรื่องของ Silicon Valley Bank หรือแม้แต่กระทั่งเคสของ Credit Suisse เองแต่ว่าเคสของ Credit Suisse เนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนพูดถึงเรื่อง Silicon Valley Bank เนี่ยหนึ่งในสาเหตุที่ที่ทำให้แบงก์เนี่ยมีปัญหาเนี่ยนะครับ ก็คือว่า เฟดขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกินไปซึ่ง สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูปี สองพันแปด เนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะฮะปัญหาของปี สองพันแปด เนี่ยมันคือว่าเราไปเอา คล้ายๆกับว่า income ที่ไม่มีคุณภาพคือคือ เอาขยะเนี่ยมาแต่ว่ามา modify ด้วยเครื่องมือทางการเงินอันซับซ้อนแล้วก็ทำเหมือนกับบอนด์ที่ที่มีพวกนั้น back โดยโดยโดยไอไอ income ที่แบบคุณภาพต่ำเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นของคุณภาพสูงขึ้นมาเพราะงั้นเถอะนะฮะด้วยเครื่องมือทางการเงินที่ซับซ้อนอันนั้นมันคือ financial crisis รอบนั้นแต่รอบนี้ไม่ใช่เลยนะคือคือรอบนี้ยังไม่มี financial crisis แต่ว่าพูดถึงการ ล่มสลายของ Silicon Valley Bank แล้วก็อีก สองสามแบงก์เนี่ยนะ สิ่งที่มันน่าสนใจประเด็นของมันก็คือว่า เขา เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะฮะ ถ้าในในเชิงของถ้าเราคิดในมุมของแบบมองทั่วๆไปอ่ะคือเขาแค่ซื้อบอนด์ระยะยาวหน่อยเท่านั้นเองแต่เพิ่นเฟดขึ้น ขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะครับแล้วแน่นอนไอ้ขาอีกขาหนึ่งอ่ะมัน mismatch เรื่องเวลากันใช่ไหมฮะแล้วคนก็ดูแล้วเฮ้ยแบงค์นี้จะไหวไหมก็ไปถอนเงินใช่ไหม ผมเข้าใจว่าเขาถอนเงินไป สี่หมื่น ล้านเหรียญในวันเดียวซึ่ง เหตุการณ์ถ้าเกิดขึ้นกับแบงค์แบบเนี้ยนะฮะจะเกิดเกิดขึ้นกับแบงค์ไหนก็ตามนะถ้าเกิดว่ามีการถอนเงินปริมาณมากๆเนี่ยนะยังไงมันก็ ยังไงมันก็ล้มอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็น bank run ใช่ไหมฮะอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาใช้คำว่าเป็น self fulfilling prophecy ก็คือว่า ถ้าเกิดเริ่มมีคนรู้สึกว่าเฮ้ยเงินฉันไม่ปลอดภัยนะฮะเราเริ่มถอนเงิน มัน มันมีแนวโน้มสูงมากที่มันจะกลายเป็น bank run แล้วก็เกิดกรณีแบบ เอส วี บี ได้เนี่ยนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าคือ มันเป็นความ มันเป็นเรื่องจิตวิทยามากกว่าเชิงเรื่องการเงินอีกนะผมว่านะกรณีการกรณีเคสของ เอส วี บี เนี่ยนะ น่าสนใจว่า เออเฮ้ยยุคนี้เนี่ยมัน เรื่องมันนิดเดียวเองนะเราลองคิดดูว่า คือไม่ใช่นิดเดียวเรื่องมัน เขาเหมือนจะทำก็ไม่ได้ทำอะไรผิดขนาดนั้นทำไมถึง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 ขั้นว่าแบงก์ถึงขั้นล้มได้เลยนะฮะมันประกอบกับโอเคละพวกบริษัทที่ที่เขา ทำธุรกรรมด้วยเนี่ยมันก็เป็นพวก tech company ต่างๆซึ่งมัน value มันลดเยอะปีนี้เนี่ยนะฮะมันมาประกอบสองเรื่องนี้ประกอบเข้าด้วยกันพอดีก็อาจจะเรียกว่าจังหวะไม่ดีก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่า แบงก์เนี้ยสร้างมาเท่าไหร่ สามสี่สิบ ปีนะฮะ สี่สิบ ปีเนาะ wealth ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยถูก ลบออกเลยเหลือเรียกว่าลบออกหมดเลยเนี่ยนะ ในช่วงเวลาสั้นๆเพราะเหตุการณ์ ดวงไม่ดี สองสาม เรื่องมาประกอบกันเนี่ยนะฮะ ซึ่งผมคิดว่า โอเคอาจจะมีผู้บริหารบางคนถ้าถ้าเปลี่ยนผู้บริหารก็อาจจะอาจจะปฏิบัติต่างกันไปแล้วก็อาจจะรอดไปได้เนี่ยแต่ว่าเคสนี้พูดจริงก็มันก็ไม่ได้ถึงกับเป็น mismanagement แบบรุนแรงขนาดนั้นนะฮะ ในความคิดเห็นผมแล้วกันนะฮะท่านอาจจะท่านอื่นอาจจะลองคุยกันได้ว่าเออมันเป็นประเด็น mismanagement รุนแรงหรือเปล่าเอาเป็นว่าอันนี้คืออารัมภบทอยู่จริงๆสิ่งที่อยากจะบอกคือถ้าองค์กรจะอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืนได้นะฮะผมคิดว่าการออกแบบองค์กรยุคใหม่เนี่ยสำคัญมากผมลองพูดถึงองค์กรขนาด กลางกับเล็กแล้วกันนะครับเพราะว่าองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยมันคงจะมีอีกแบบนึงแต่ในความคิดเห็นของผมเนี่ย ถ้าเราจะผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้เนี่ยนะฮะ เจอวิกฤตอะไรก็ไม่รู้แล้วมัน เราต้องผ่านไปได้ยั่งยืนได้เนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรเยอะมากๆนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะผมคิดว่า organization structure เนี่ย ด้วยตัวมันเองเลยอะต้องมีความ flexible หมายถึงว่าแต่แต่ก่อนเวลาเราจะเปลี่ยน organization โครงสร้างองค์กรเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากนะหมายถึงว่าคือมันกระทบคนเยอะใช่ไหมฮะ เพราะแล้วคนก็ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนพูดจริงเพราะมันเป็นเรื่องที่วุ่นวายนะครับแต่ ผมคิดว่าต่อไปเนี้ยโครงสร้างองค์กรเนี่ยต้องมีความยืดหยุ่นสุดๆชนิดที่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กรเนี่ยเกิดขึ้นได้ แทบจะตลอดเวลาคงไม่มีใครเปลี่ยนองค์กรตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่าสามารถทำได้และทุกคนเข้าใจตรงกัน นะครับ ผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะฮะว่าคือทุกคนต้องเข้าใจตรงกันว่ามันทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้ความจำเป็นในเรื่องของการที่จะดีไซน์องค์กร เปลี่ยนให้มันยืดหยุ่นมากๆและทำได้ตลอดเวลาเนี่ย เป็นเรื่องที่มันสามารถ ช่วย ประเด็นของการรับมือ crisis พวกนี้ได้มากขึ้นนะครับข้อที่สองคิดว่าทีม business development ที่อยู่ใกล้กับไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ หรือว่า C level คนที่ตำแหน่งสูงๆในองค์กร ต้องใหญ่ขึ้น เหตุผลที่พูดแบบนี้เพราะว่า ปกติทีมนี้ก็จะเป็นคน run โปรเจกต์ใหม่ๆเป็นคนทำอะไรพวกนี้ถูกไหมฮะแต่ว่า มันจะไม่มีเจ้าภาพอะโปรเจกต์พวกนี้ตอนแรกมันจะยังไม่มีเจ้าภาพ การที่ทีมมันต้องใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันจะมีของที่ไม่มีเจ้าภาพเนี่ยเยอะมากเลยในยุคนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติตอนนี้อ่ะผมยกตัวอย่างนะ เรามี เอ ไอ เข้ามาเยอะใช่ไหมช่วงนี้ใครจะเป็นคนมานั่งดูว่าใครควรจะใช้ เอ ไอ ตัวไหน นะฮะเราก็ทำยังไงมันถึงจะสอดคล้องไปทั้งองค์กรได้ ไม่ต้ององค์กรใหญ่หรอกผมมีคนแค่เป็นหลักร้อยคนเนี่ยแค่นี้ก็คิดกันปวดหัวนะว่าเฮ้ยมันจะ implement ยังไงแล้วเราจะทำยังไงให้คนสามารถที่จะ เอาเครื่องมือนี้มาใช้ได้เพราะคู่แข่งเราใช้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงเราถึงจะไม่ อย่างน้อยที่สุดคืออยู่ same level on par กับคู่แข่งอ่ะไม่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 ตกขบวนไปก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นทีม บี ดี จึงสำคัญมากอีกอันนึงผมคิดว่าต้องมีกระบวนการในการใช้คำว่า decentralize การตัดสินใจไอ้นี่พูดพูดง่ายแต่ทำยากนะคือ คือพูดง่ายๆคือว่า ในแต่ละ unit ย่อยๆเนี่ยเราต้องไว้ใจคนที่เป็นหัวแบบสุดๆเพราะว่า ถ้าไม่งั้นเนี่ยมัน decentralize ไม่ได้เอาแค่ถึงระดับ unit ก่อนก็พอนะครับอาจจะไม่ได้ถึงระดับแบบทุกคนแบบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราสามารถให้ทุกคนแบบตัดสินใจได้เองเหมือน Netflix นะคงไม่ขนาดนั้นแต่เอาแค่ระดับ unit ย่อยอ่ะนะฮะ unit ที่มีทีมสี่ สาม สี่คนสี่ ห้าคนเนี่ยเราต้องไว้ใจคนที่เป็น หัวหน้ามากๆเพราะฉะนั้น middle management เนี่ยนะฮะจะต้องสามารถตัดสินใจงานที่ critical มากๆได้โดยไม่ต้องส่งเรื่องขึ้นมาข้างบนด้วยซ้ำเพื่อเพื่อความยืดหยุ่นในการทำงานและจริงๆทำแบบนี้น่าจะดีกว่าด้วยคำถามคือเราจะออกแบบองค์กรให้มี middle management ที่คมกริบแบบนี้ได้ยังไงเพราะปกติเนี่ยองค์กรส่วนใหญ่เนี่ย จุดที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะฮะว่าองค์กรนั้นจะก้าวไปข้างหน้าได้เร็วหรือช้าหรือหรือจะต่อสู้การเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่าเนี่ยคือ middle management นะบรรดาพวก manager ทั้งหลายเนี่ยนะครับเพราะว่าหัวหัวเนี่ย C level เนี่ย ต่อให้เก่งขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าคนข้างล่างทำไม่ได้หรือไม่ทำนะฮะ มันก็เท่านั้นนะนะฮะมันก็เป็น มันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันก็จะค่อยๆหายไป นะครับ อีกการนึงคือเรื่องของ cross function team เนี่ย ต้องกลายเป็น part ที่ใหญ่มากถ้าเกิดว่าพูดในศัพท์ corporate นิดนึงก็คือว่า เค พี ไอ ของ cross function team อ่ะ จะต้องน้ำหนักมากขึ้นเยอะเลยเพราะว่าการแก้ปัญหายุคนี้นะฮะอย่างที่เราเห็นในโลกธุรกิจทุกวันนี้เนี่ยมันแก้ปัญหาด้วยทีมเดียวไม่ได้อยู่แล้วมันต้องแก้ทั้งองค์กรแล้วมันต้องเห็นภาพเดียวกันตลอดทำยังไงถึงจะเกิดภาพนี้ขึ้นได้ ผมพูดเรื่อง cross function เนี่ยต้องบอกว่าเป็นของที่ทำโคตรยากไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะยากจริงก็คือการที่ทำให้ cross function มันทำงานได้ดีตลอดเวลาเนี่ยมันก็ต้องเป็นการยกเครื่องวิธีคิดเรื่องนี้อยู่แล้วมันก็คือการให้ความสำคัญกับประเด็นของ cross function ที่ไม่ใช่งานของตัวเองด้วยเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปคิดกันครับว่าเราจะทำยังไง นะฮะอีกเรื่องนึงคือการทดลองครับยุคนี้เนี่ยมันมันยุคมันเป็นยุคที่ไม่มีใครรู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เราพอพอจะทำได้ก็คือทดลองไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นออกแบบองค์กรที่มันมีการทดลองพวกนี้ไปได้เรื่อยๆหรือแม้แต่กระทั่งตัวเราเองก็จะต้องคิดว่าเฮ้ย เราไม่รู้นะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงแต่ว่าเราจะต้องทดลองเพื่อหาคำตอบมาให้ได้ นะครับ ข้อต่อไปคือใช้ข้อมูลเยอะๆนะฮะตอนนี้มันมีข้อมูลเนี่ย available กับเราเยอะมาก ในเชิงข้อมูลตัวเลขของเราเองข้างใน หรือข้อมูลที่เป็นข้อมูลข้างนอกนะครับแล้วเอาข้อมูลพวกนั้นเนี่ยมาช่วยตัดสินใจ เพราะยังไงก็ตามเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นในยุคนี้แล้วก็คือว่าการบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะ ใช่ไหมฮะสมัยก่อนเนี่ยคือข้อมูลมันมีนะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่สามารถบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่แบบนี้ได้ แต่ตอนนี้เราสามารถทำได้แล้วนะครับเราสามารถทำได้ดีขึ้นแล้วกันอาจจะทำได้ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าดีขึ้นเยอะมากนะครับอีกอันหนึ่งข้อต่อไปคือแผนการพัฒนา บุคลากรก็ต้องคิดให้ดีว่าเราจะพัฒนาเรื่องอะไร คือผมคิดว่า แนวทางการพัฒนาบุคลากรหรือแม้กระทั่งเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาบุคลากร ในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ work เท่าไหร่ละนะฮะต้องมาคิดว่าเราจะดีไซน์ยังไงให้มันดี ผมคิดว่าเรื่องการทำเรื่อง บริหารงานฝั่ง development ของ เอช อาร์ เนี่ยนะซึ่งซึ่งงานนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นงานที่ เอช อาร์ ดูแต่จริงๆอ่ะมันต้องมันต้องร่วมกันดูทุกคนแหละทุกทุกทุก department นะฮะเพื่อมาเพื่อมาคิดว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะไอโครงสร้างแบบนี้เนี่ยมันยัง work อยู่ป่ะเราเราเสียเงินกับการ training มหาศาลนะปีปีหนึ่งนะครับแต่ว่ามันตอบโจทย์จริงหรือเปล่าต้องมานั่ง question mark แบบจริงๆ แล้วมันตอบโจทย์ทุกคนแบบเดียวกันจริง ๆ หรือเปล่านะฮะ ข้อต่อมาสำคัญสุดๆ risk management ต้องดีมากนะครับต้องดีมากบางคนเนี่ยเวลาโยนคำถูกโดนคำถามนี้มาว่าอะไรคือ risk ที่ใหญ่สุดขององค์กรเราถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เนี่ยนะฮะโอ้เสร็จเลยนะเสร็จเลยนะ risk management นี่ต้องดีมากนะฮะเราก็ต้องมีการทำอย่างเป็นระบบด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าความเปิดเผยโปร่งใสในการสื่อสารนะฮะคือเวลา เวลาที่ของมันเปลี่ยนเร็วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือคนต้องคุยกัน มันต้องสื่อสารกันนะครับถ้าไม่สื่อสารกันต่างคนต่างคิดเอาเองว่าอีกฝั่งหนึ่งน่าจะทำแบบนี้ซึ่งมันเกิดขึ้นเยอะมากเลยแบบในในบริษัทเนี่ยนะฮะที่ทั้งทั้งที่จริงๆบางทียกหูโทรศัพท์คุยกันก็รู้เรื่องแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยช้าหมดเลย ดังนั้นการสื่อสารแบบเปิดเขาเรียกว่าโปร่งโปร่งใสเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก สุดท้ายผมคิดว่าตัวผู้นำเนี่ยต้องมี vision ที่คม ต้องหมั่นหาความรู้ ต้องอัปเดตตัวเองตลอด ต้อง strong อ่ะต้องเป็น strong leadership อ่ะและที่สำคัญกว่านั้นนะฮะต้องรู้ด้วยว่าถ้าเวลานี้เราไม่ไหวแล้วหมายถึงว่าเราไม่สามารถนำองค์กรนี้ได้ไม่เหมาะสมที่จะนำองค์กรนี้แล้วเนี่ยต้อง step down โดยเฉพาะตำแหน่ง ซี อี โอ นี้พูดเลยนะฮะเพราะว่าตำแหน่ง ซี อี โอ เนี่ยสำคัญมากจริงๆ คือ แม้จะเป็นแค่คนคนเดียวอะ แต่ว่า ทิศทางอะไรพวกนี้มันจะไปไม่ได้เลย ถ้าเกิด ซี อี โอ เนี่ยไปผิดทาง คือถ้า ซี อี โอ ไปผิดทางมันมันมีโอกาสสูงมากที่มันจะล้มกันทั้งบริษัทได้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากและ leadership สูงๆทั้งทั้งหมดเนี่ยสำคัญแบบนี้ในลักษณะเดียวกันหมด การรู้ว่าตัวเองไม่ suitable แล้วเนี่ยนะฮะผมคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญสุดๆเลยว่าต้องรู้ว่าเฮ้ยเวลาเนี้ยเรา ไม่ไม่เหมาะสมแล้วที่จะ ที่จะนั่งอยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะ ต้องต้องเวลา step down เพราะว่าตอนนี้โลกมัน มันเปลี่ยนเร็วเกินกว่าที่จะให้คนคนหนึ่งอยู่กันได้ทีหนึ่งแบบ สามถึงสี่สิบ ปีอะไรเงี้ยผมว่ามันมันคงหมดยุคนั้นแล้วล่ะนะฮะมันก็คงจะต้องค่อยๆมีการ change of leadership หรือว่า role ต่างๆนี่ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับ สุดท้ายครับตอนนี้ผมว่าการมี network ที่แข็งแรงสำคัญจริงๆเพราะว่า เราโฟกัสธุรกิจเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะฮะแต่มันจะมีบางเรื่องอ่ะที่เราไม่รู้เรื่องเลยเช่นแบบยกตัวอย่างเช่นสมมตินะสมมติกลตออกกฎมาใหม่นะฮะแล้วก็ ใครกำลังอยากจะ ไอ พี โอ อยู่แบบนี้ถ้าเกิดคุณไม่มี network ที่แข็งแรงพอเนี่ยกว่าคุณจะรู้กฎเนี่ยบางทีเฮ้ยมันสายไปละบางที คนของคุณก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ซะด้วยซ้ำเพราะมันเพราะมันเป็นเรื่องที่อาจจะเฉพาะทางมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเรามี network เราคุยกับคนที่เขาอยู่ในแวดวงตลอดเนี่ยเราจะรู้อัปเดตข่าวพวกนี้อยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้น network เนี่ยสำคัญมากความร่วมมือ collaboration สำคัญมากในอดีตเนี่ยเราอาจจะทำของเราไปคนเดียวก็โอเคอะไรแบบนี้เนี่ยแต่ผมคิดว่าการทำ collaboration ในยุคนี้นะ collaboration ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าต้องไปออกสินค้าด้วยกันหรืออะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่ามันคือการร่วมมือในบางอย่างเนี่ยเพื่อลดความเสี่ยงหรือลดต้นทุนหรือเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กรนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะบอกว่าโลกธุรกิจทุกวันนี้น่ากลัว น่ากลัวในเชิงที่ว่า สิ่งหนึ่งที่มันเขย่าประสาทที่สุดของการทำงาน ของคนทุกคนน่ะนะฮะ คือความไม่แน่นอนที่สูงมาก ผมใช้คำว่าสูงมากเพราะว่าถ้ามันไม่สูงมากมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าความไม่แน่นอนมันอยู่ในส่วนหนึ่งของการทำงานอยู่แล้ว แต่เมื่อมันสูงมากเยอะมากปริมาณเต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วแบบมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาเนี่ยนะฮะ มันทำให้เราแบบจิตใจไม่สงบเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้อง วางโครงสร้างใหม่ให้ให้เรารู้สึกสงบมากขึ้นถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ ผมคิดว่าเหมือนสร้างตึกที่ญี่ปุ่นอะนะฮะ ตอนนี้เนี่ย ธุรกิจเราตอนนี้ foundation มันเหมือนเกาะญี่ปุ่นอะคือแผ่นดินไหวเยอะมากถ้าตึกเราไม่สามารถรองรับแผ่นดินไหวได้เลยเป็นตึกแบบสมัยรุ่นเก่าเนี่ยเราก็จะเสียวว่ามันจะโค่นลงมาถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าตึกเรามันเป็นตึกรุ่นใหม่ที่เขาออกแบบมีการรับรองและแปลงแผ่นดินไหวได้บ้าง เราก็มีการออกแบบฐานตึกอะไรแบบนี้ที่ต้องไปดูสารคดีนะเจ๋งมากเลยตึกที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ เราก็จะรู้สึกสบายใจมากขึ้นผมว่าธุรกิจก็เป็นอย่างนั้นนะนะวันนี้เราต้อง เราต้องออกแบบตึกใหม่อะนะโชคดีที่มันสามารถรื้อ ในในทางทฤษฎีเราสามารถรื้อได้แทบทุกอย่างเราก็สร้างตึกขึ้นมาใหม่ได้ใช่ไหมฮะในในในเรื่องของโครงสร้างองค์กรนะครับเพราะเนี่ย ก็ฝากไว้อันนี้ผมก็เป็นโจทย์อยู่ผมคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเริ่มทำจากตรงไหนก่อนดีแต่ ผมคิดว่า สิ่งที่ควรจะต้องสิ่งที่ควรจะต้องกลับไปดูตอนนี้ก่อนเลยเนี่ยคือเริ่มจากการ analyze ก่อนว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยเรายืดหยุ่นขนาดไหนเราคิดว่าเราเป็นองค์กรที่ยืดหยุ่นเนี่ยแต่เอาจริงๆมันยืดหยุ่นขนาดไหนนะฮะแล้วถ้ามันยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจอ่ะผมคิดว่าเราเริ่มต้นจากตรงนั้น ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.